ระดับน้ำนะครับท่วมยันหลังคานะครับ อันนี้สถานการณ์น้ำลดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มจะกลับมาสู่สภาวะปกติ แต่ก็ ทิ้งความเสียหายนะครับ ไว้เยอะมากนะครับหนักมาก ไม่จะบ้านคนจนหรือบ้านคนรวยนะครับเขาไม่เลือกนะครับ <laughs> เข้าหมดนะครับผม
เข้าหมดเลยไม่เลือกเลย
<laughs> นี่ก็ต้องรอต่อคิวนะครับแมคโครนะครับของทางหน่วยงานข้าราชการ มาช่วยเกลี่ยขี้เลนนะครับออกมานะครับผม เดี๋ยวมีหนักกว่านี้นะครับด้านบนเห็นเขาว่าหนักกว่านี้นะครับ บ้านหนึ่งน่าจะมีขี้เลนหน้าประมาณ10 กว่าตันนะ <laughs> ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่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 มันมาจากไหนไม่รู้ว่าขี้เลน
<laughs> เนาะ <laughs>
มันไม่เหมือนน้ำท่วม เหมือนทางอื่นเนาะ
ใช่ใช่
น้ำท่วมทางนี้คือโอ้โหมันไม่เคยท่วมอ่ะ ไม่เคยท่วม
มันขน ตะกอนดินนะเข้ามาด้วย
ตะกอนดิน เป็นน้ำป่าเลย
ใช่
ตั้งแต่เกิดมากำลังท่วมคนแก่อายุ80-90บอกว่าโอ้โหไม่เคยเห็น
อ๋อ ถ้ามันไม่ท่วมนี่เป็นที่นาอยู่มากเลยนะ
ครับที่น่าอยู่บ้าน ปลามีอะไรก็ น้ำ
อืม กอไผ่และกอนะ